วัน
วันนี้
นี้น้องโยจะพาไปลงครัวนะฮะ
ครับผม
พอดีวันนี้
เดี๋ยวทำอะไรเอ่ย
เฮียนัทฟักทองสี่มุมเมืองระยองมุมอะไรวะชื่ออะไรนะ เฮียนัทฟักทอง สี่มุมเมือง ไม่ใช่ดิเฮียนัทระยองฟักทองสี่มุมเมือง
เออ
แกเลี้ยงแกงไก่ อะไรวะ แกงเขียวหวานไก่
จะพูดถูกนะ
ใช่แล้วก็วันนี้เรา ได้เตรียมวัตถุดิบมาให้ หมอปลาแกงครับ
ดูนะ
แล้วก็นี่เราได้นางแบบสาวสวยมาช่วยแบกผักด้วยวันนี้ ไม่ยอมถ่ายแบบนะ มาแบกผักให้เรา นะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกะทิเพราะกะทิก็คั้นเอง กะทิคั้นเองด้วย วันนี้ได้รับเกียรติจากนางแบบ นางแบบแบกผักเอง เดี๋ยวดูขั้นตอนการขูดมะพร้าวกัน อันนี้อีกจ็อบนึงนะเนี่ยนี่เสีย นี่ไง วางวาง อันนี้วางนู่นดีกว่าเดี๋ยวนะ จะได้แมงวันเยอะเอาไม่แมงวันเยอะ เดี๋ยวว่าแมงวันตัวเดียว
บักอ้างเลย
ไปไหนอะวันนี้วันสิ
ไปแล้วไปนู่นแล้ว
คันกะทิสด เดี๋ยว ก่อน เอา ไป อะไรครับอะไรครับ อะไรครับทำตัวไม่ถูกเลย ทำตัวไม่ถูกเลยครับอะไรครับ ว่าไงครับ
ช่วยช่วยแนะนำหน่อย
อ๋อ
เป็นพิธีกรให้หน่อย
พิธีกรเหรออ๋อผมไม่เป็นครับผมไม่เป็นผมไม่รู้
เร็วสิ
อ่ะ
เขากำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อเขากำลังสับปลาอ๋อคุณมะพร้าวครับ อะไรนะมะพร้าว มะพร้าวอยู่ครับ
อันนั้นแบบใหม่อันนี้แบบเก่าเนี่ย
ครับ
แบบสมัยเก่านะ
ครับ
อะไรนะมะเหมี่ยวใช่
อันนี้แบบสมัยโบราณ
บะหมี่อะไรนะมะเหมี่ยวใช่ไหม
บะหมี่
บะหมี่
เออ
บะหมี่ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้สมัยโบราณค่ะ
กะทิคั้นสดๆเลยนะคะ
ต้มน้ำยังพี่น้ำ
เดี๋ยว สัมภาษณ์เจ้าของก่อน
ต้มน้ำเลย
ถ้ามัดดีต้องใส่คอกระเช้าเฮ้ย นะ ถ้ามัดดีต้องใส่คอกระเช้า อยากรู้อะไรขนาดนั้นนะ โยไม่ต้องเอามือเข้าไปนะ
ตีมาก
สงสัยใหญ่
เพื่ออะไรเดี๋ยว
อย่าเอาเครื่องนี้ไปลงตะกร้าให้เขาไอ้นั่นมาหรือเปล่า ยังไม่ได้เรื่องขายเลย
พาไปดู ผลิตภัณฑ์ของฟักทองเฮียนะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
พี่โยมันย้อนใส่
เนี่ยอะไรครับเกมหวานอ่ะอะไรพี่
นี่คือ ฟักทองที่ดีที่สุด
ทำอะไร
ของฟักทอง
ต้องมาล้างไป
ของเฮียนะครับ
เอามะเขือมาล้างไป
ลม
เอาไว้นี่เหรอ
สูตรของเฮียนัทก็บอกว่าให้ดูฟักทองแล้วจะดี
เอามะเขือมาล้างไป
ดมได้ไงเนี่ย จะบ้าเหรอ
หมดแล้วนะ
ไปดูดิเขาจะทำอะไรอ่ะ
โอเค
ไปดูเตาไหม
ถามพี่โอดิ
ต้องล้างไว้นี่
เอามาอีกแล้ว
เอาไปไหน
เอาไปล้างไป
เอาไปล้าง
ล้างใส่หม้อไว้
ล้างใช่
เอาไปล้างใส่หม้อแกะไอ้นี่ออกด้วยนะ ล้างไปแค่กิโลด้วย
ไม่ต้องตามกูมานะ
ไม่ต้องตามมา
ต้องตามไงก็ต้องตาม
มึงตามก็ถือแค่กล้องถ้ากูทำมึงไม่ต้องถ่ายรูป
ต้องถ่ายดิแม่โอ้โห เอากี่ลูกเยอะเยอะเอากี่ลูก
กระมังมาไม่ต้องบอกมึงเป็นคนครึ่งไหมลูกจะไม่พออิ่มมึงอย่านะ
ใส่แค่ลูกเดียวพอ
ต้นตีนเขาจะล้างแล้วก็ทำกับข้าว
ลูกเดียวพอไหมเยอะ
เอาปากมันแตกเลย
ลูกเดียวพอป่ะ
ก็เผื่อเจ๊เหี่ยนกินได้เจ๊เหี่ยนกินใส่สองลูก
ล้างทำอะไรนี่
ล้างดีจะทำแกงเขียวหวาน
เอาใส่แกงไง
เอาหม้อมา
เอาหม้อยิบเองเลย
เอาหม้อให้หม้อให้เดี๋ยวให้
ยิบเองเลย เอาล้างดีๆลูก
เอาเยอะไหม เอาหม้อมาก่อน เอาแค่หม้อ มึงก็ยื่นมาให้กูแล้วก็แล้วบ้าหรือเปล่า
เอา
บ้า
ไป
แล้วเฉยๆจะไปหยิบหม้อให้กูเบาๆ
มันจะช้ำอย่าโยนนี่
เอาไอ้เยี่ยงไม่กินไง
เอาอย่าพูดหยาบดิ
เอากี่ลูก เอาปากกากันไปล้าง
พอยัง
แกงเขียวหวานนะ กินกี่คน
ไม่เดี๋ยวใส่ให้แล้วไปให้
คนยุเขาจะกินไม่ใช่มึงดูไทยมันกินอะไร
เอาให้เฮียนัทก็ดูว่าพอไหมเขาเป็นคนแกงไง
เออใช่
กูเป็นคนเด็ดไหม
ไม่คนแกงเขาของเฮียเขาให้เขาพอไหมแค่นี้มะเขือใส่แค่นี้พอไหม
เอามาถามเขาว่าเร็ว
เอา
อ่ะเอาถือถังมาไปด้วยกัน
ถือไป ไปเองไม่ได้ไปเองไม่ได้ก็วางตัดต้องกิน
เอาวางมาใส่
แจกแม่งเองไม่มีญาติ พอแล้วกินกี่คนเขาใจกินกี่คน
ก็ต้องไปถามเขาไง
ก็กินทั้งหมดอ่ะ
ใครบ้าง 200 คนอ่ะ
ก็ไปถามเฮียดิเขาจะใส่เยอะแค่ไหน
พวกมึงกี่คน
ต้องถามเฮียเขา
มึงแก่แล้วกัน แก่ไม่นี่เลย ใครกินนับกินนะ
ใครกินบ้างถามว่าใครกินมะเขือบ้าง
พอแล้ว เอาอันนี้ไปเก็บล้าง
แกงทั้งโรงครัวใส่มะเขือแค่นั้นเลย
แกไม่กลัว ก็กูไม่ต้องดูแล
กินทั้งโรงครัวได้เยอะเยอะ
แค่บังคนเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
นี่ ถามโยกว่าเขาแกงกินกันทั้ง
เดียน แกงกินทั้งหมู่บ้านนะ มันได้กินคนเดียว
อยู่บ้านที่ไหนอะ
นี่ไงต้องล้างทั้งหมด
หมดเอาใส่กระมังเลย
เทียนลง
ใส่กระมังล้างดีๆเอากระมังมา
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เออเอากระมังมา กระมังมาใส่น้ำดีๆลูก
ต้องยกถอยดิกูเป็นคนล้างมึงจะเอามาทำไมก็มึงเอากระมังมาเอากระมังมา
เออ ไม่ใช่มันต้องหั่นอันนี้ออกก่อน
มึงหยุดกูรู้แล้วมึงไปไหนอ่ะกูจะหั่นให้
มะพร้าว
โอ้ ไม่ได้แกงไงแกงหม้อจะกินตอนไหนให้กินตอนเย็นไม่ต้องทำ
เร็วไปหากระมังมาเร็วสมจิต
ไม่ใช่มึงฟังกูก่อนตอนนี้อ่ะ
ถามพ่อใหญ่ปลา ถามพ่อใหญ่ปลานู่นน่ะเดินมาแล้ว
กูไม่ถามกูถามว่ากูถามกูอยากคุยกับมึงอยู่แล้วกูถามว่ามึงจะกินข้าวไหมวันนี้ ทุกคนอ่ะมันว่ากับข้าวมันเสร็จแล้วแกให้ไม่นะไม่ได้แกให้มึงกิน
อะไรสมจิต
เขาไม่บอกให้ครึ่งนึงมันจะเยอะไปแล้วมะเขือ
มึงทำอะไร
มันบอกให้เด็ดมันหลอกตัว
มึงก็เด็ดดิ
เออเดี๋ยวสิ
ไอ้เหี้ย
มึงจะกินแกงเขียวหวานหรือเปล่า
จะเด็ดหรือจะไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วเอาหม้อมาต้องค่อยเด็ดแล้วล้างไม่งั้นมันสะอาดจะกินไม่ได้กินสักทีหรอกทุกปล่อยได้
ไป มึงไปแบกแฝงไว้ตรงนี้ก่อน
ไม่ใช่จะเด็ดมะเขือ
ไปเก็บแฝงนี่ก่อนเอาแฝงไว้นี่
ไปเอาแฟนมาด้วย
เออไม่กินเอามึงเด็ดให้เราไหม
ยกไว้นี่
อันนี้เอานี่ยกไว้นี่
ยกแฝงไว้นี่
แกงที่ไหนอันนี้มะเขืออันนี้ไง
มะเขือไว้นู่น
มาเสือไว้นี่
มะเขือไว้นู่น
ข้างล่าง
ไปมะเขือไว้นี่
เอาดูดีกว่า
เอาไปตรงนี้ตรงนี้ ไปนู่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แกงไง
ตรงโล่งแจมตรงโล่งนู่น
ตรงไหน
ทำไมฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เฮ้ยเกะกะว่าไว้นี่ดีกว่าวะ
เกะกะเขาอย่างเงี้ย
ที่ไหน
เกะกะโอ้เอาไว้นี่
มีถุงเดียวเนี่ย
นู่นเลย
ข้างบนข้างล่าง
นู่นนู่นนะที่เดิมนะ
ตรงไหนข้างบนข้างล่าง
ที่เดิมนู่นนู่นนะนู่นนะ
ไม่ใช่กูจะบอกกูจะวางที่ไหน
นู่นเขาให้ตัวไว้นู่น
เมื่อกี้ชื่ออะไรบ้าง
พอใหญ่ฟ้า
เนี่ย
โอ้เอาไว้ดีกว่าวะ
เนี่ยเขาไว้นี่ไม่เอาแล้วตรงนั้นมันเกะกะเขา
ไม่ใช่เอานี่เด็ดนี่ก่อนเด็ดนี่ก่อน
มันเกะกะเขาตรงนั้นเอานี่
กูไม่ย่านหรอกมึงเด็ดนี่ก่อนถ้าไม่เด็ดมึงออก
เฮ้ยมึงโยนทิ้งทำไม
ก็ไม่วางมึงจะพัดออกได้ไง
มันโยนทิ้งโยนมะเขือทิ้ง
กูไม่ข้ามให้มึงง่ายๆเอาไหนถ้ามึงไม่ได้
มึงมาเก็บแล้วกูเห็นมึงโยนมะเขือทิ้ง
ที่ไหน
เอาไปโยนทิ้งทำไมไปเก็บ
มึงโยนทิ้ง
มึงจะให้กูวางไหนอะ
นี่ไงมึง
แล้วมึงไม่ออกกูเดินให้มึงออกไหม
ยังโยนทิ้งอ่ะ
โยนทิ้งกูไม่ได้ซื้อไม่จ่าย
เจ้าของบ้านอันนั้นน่ะ
ไม่ใช่จะเอาอะไรกันแน่
มึงโยนทิ้งทำไมอ่ะ
มันเน่า กินไหมเนี่ยจะเอาวางตรงไหนกันแน่
มึงมาแย่งอาหารไก่กินอะไร